สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา รีวิวครับนั่งร้านที่ผมทำนะครับก็คือจุดเว้าตรงนี้นะครับจุดเว้าที่ มันเว้าตรงนี้นะครับก็คือโรยตัวเข้ามาไม่ได้ตรงนี้นะครับเพื่อติดแผ่นคอมโพสิตนะครับ เป็นนั่งร้านที่ผมออกแบบขึ้นมาเองนะครับ เอ่อนะครับเป็นใช้เหล็กขนาด เหล็กหน้าสาม นะครับสามนิ้วกว่าๆสามสามสองนะครับ แล้วก็เพจแล้วก็น็อต ขนาด สามทับแปดอ่าครับ อ่านะครับยื่นออกไปแล้วก็เป็นเหล็กพาดแล้วก็ตรงปลายนู้นนะครับจะมีเชือกยึดนะครับจะมีเชือกยึดนะครับเชือก นะครับแล้วก็เป็นนะครับส่วนนั่งร้านฝั่งนี้นะครับ นั่งร้านฝั่งนี้ก็ เนี่ยฮะนั่งร้านฝั่งนี้ นะครับจะยึดด้วยเพจนะครับ เพจทั้งหมดแปดตัวนะครับนี่ครับอ่านะครับนี่ นะครับก็จะยึด ยึดด้วยน็อตนะครับยึดด้วยน็อต น็อต อ่ายึดด้วยน็อตสี่ตัวอย่างนี้นะครับ เพจนะครับแล้วก็เชื่อมนะครับใช้เหล็กหนาทั้งหมดนะครับนั่งร้านใช้เหล็กหนาทั้งหมด นะครับอ่า ที่ผมได้ทำเพราะว่าเนี่ยทางงานติดแผ่นคอมโพสิตตรงนี้นะครับ เราต้องดีไซน์เองนะครับเพราะนั่งร้านแบบนี้ไม่มีขาย นะครับนั่งร้านแบบนี้ไม่มีขายนะครับ เราต้องดีไซน์กันเองเลยนะครับดีไซน์กันเองแล้วก็ทำกันเองนะครับ ทีมโรยตัวเรานะครับแล้วก็วันนี้เราติดตั้งงานแผ่นคอมโพสิต นะครับที่พัทยานะครับแล้วเรารับงานที่พัทยานะครับงานโรยตัวทุกชนิดเรียกเราได้เลยนะครับสวัสดีครับผม